สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามาดู มาดูสวน ในบ้านครับ ไม่ได้อัปเดตตั้งหลายวัน อ่ะมาดู มาดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เดือนสองเดือนที่ผ่านมา นี่ผมก็ลง ถั่วฝักยาวครับ ปลูกปลูกทิ้งๆไว้เพราะว่ามันมีอะไรนะ มี มีฝนลงมีหมอกลงก็เลยปลูกถั่วฝักยาวแซม ถั่วฝักยาวนี่ก็ดกมากเลย ปลูกได้เดือนกว่านี่ออกออกลูกเต็มเลยครับเนี่ย ดกมากเลย อันนี้ปลูกกับทุเรียนครับ <laughs> อยู่ด้วยกัน จะปล่อยว่างๆทิ้งไว้ก็โอ้โหเสียดายดูสิครับ ถั่วฝักยาวก็งามๆเนี่ย ลูกเต็มเลย อันนี้ที่บังไว้ก็ นี่ครับโอ้โห ดูดิ ไม่ใช่เล่นเลยนะใบไหม้ ขนาดเอา บังสแลนบังอะไรไว้ให้ทุกอย่างนะ ยังยังไม่รอดเลยครับ รดน้ำทุกวัน ดูนะครับ ต้นนี้โอ้โหจากงามที่สุดครับ เหลืออยู่เหลืออยู่แต่กิ่งแต่ก้านแต่ว่าก็ กำลังแตกยอดขึ้นมาอยู่ ดู บางต้นก็ดีบางต้นก็ไม่ดี ก็ พยายามบำรุงรักษาอยู่ งามแต่ถั่วฝักยาวนี่นะเต็มเลยครับ ดกทุกต้น ดูครับ เก็บไปสองสามรอบแล้ว อันนี้ก็ต้นเล็กครับ ดูดิ ไม่ใช่ว่าดีนะครับเนี่ย พร้อมที่จะตาย อยู่ตลอดเวลาเลยแต่กันกันแดดไว้ให้กันนะเพราะมันร้อนมากเลยครับไม่รู้ว่าแดดมันอะไรร้อนขนาดนี้ อืม อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะงามนะครับเนี่ย แต่ตอนเย็นแล้วก็ใบมันหุบอย่างนี้นะครับเนี่ย น้ำก็ให้ตลอดยาก็ให้ตลอดแต่ว่า เออไม่ค่อยไม่ค่อยจะสดชื่นเลย อืม นี่ถั่วเนี่ยแต่ทุเรียนไม่สนใจแล้ว ถ่ายให้ดูถั่วฝักยาวครับ <laughs> เออ ถั่วฝักยาวได้กินก่อน นี่ดูครับนี่ ถั่วฝักยาวได้กินก่อนอ่า ทุกมุมเนี่ยมีแต่อะไรนะ ทุกมุมจะมีถั่วฝักยาว อืม แล้วก็ทุเรียน เอาถั่วฝักยาวมาแซมมาแซมทุเรียนครับ นี่เห็นไหม นี่ คิดว่าถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็ปลูกใหม่ครับ ทำไว้ให้ดูแบบ อย่างสวยงามครับ แต่ ผลออกมาไม่ค่อยเป็นที่พอใจเท่าไหร่ มัน แดดมันร้อนครับใบมันไหม้ อันนี้ก็ปลูกลงแค่ได้ประมาณเนี่ยนะ ปลูกลงแค่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ โอ้โห ใบไหม้หมดเลย แดดมันร้อนครับ แล้วก็สงสัยระบบรากก็ไม่ค่อยดีด้วย ให้ยาทุกประเภทครับ ให้ยาครบทุกอย่าง ยาไตรโคโรมา เมทาลักซิล สาหร่าย ฉีดพ่นทางใบ ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางดินนะครับ ให้ครบสูตรครับ หรือว่าให้เราให้เยอะไปมนุษย์ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้อ่าเอาดูต้นนี้ <laughs> โอ้ยเวรกรรม นี่ดูดิ จากต้นงามๆครับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่แต่กิ่ง แต่ว่าก็มีมียอดที่จะแตกอยู่นะนะครับนี่ก็ดูแลกันไปครับ ดูซิว่ามันจะจะไปถึงไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ อ่า การปลูกทุเรียนการปลูกมันง่ายครับ แต่การดูแลเอาใจใส่มันยาก นะ นะคลิปนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ